ผมตรวจเช็คเปลี่ยน กล่องปรับอุณหภูมิอินเวอร์เตอร์ของตู้แช่กันนะครับผมคือใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับผม อุปกรณ์ด้านในมันเสียนะครับผมก็ต้องถอดออกเลยนะครับ ครับผมอาการก็ไฟขึ้น107นะครับผม ไอ อุณหภูมิไม่ขึ้นนะครับผมต้องถอดออกเลยนะครับ ครับผมถอดออกเลยนะครับตัวนี้จะเป็นแพนนะครับผมพัดลมตัวนี้ ไฮ2นะครับผม ถอดออกเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ลายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอมนะครับ ตัวนี้เป็นนิวตันครับผม ตัวนี้เป็นลายครับ ถอดออกเลยนะครับ ครับผม
สายเซ็นเซอร์
ครับผมตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์คอยล์ร้อนนะครับผม ก็ถอดออกเลยนะครับตัวนี้จะเป็นคอยล์ ไอลงไปหาคอยล์เย็นนะครับผมเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับผมตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลย ครับผมตัวใหม่นะครับ สั่งมาสดๆร้อนๆนะครับผมแถมบุกน็อตด้วยนะครับผมก็เอาใส่ที่เดิมเลยนะครับ ครับผมจะได้แผ่นตัวนี้มาด้วยนะครับผมก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ยึดน็อตเลยนะครับ โอเค ครับผมตัวนี้จะเป็นนิวตันนะครับผมขันเข้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายนะครับสีน้ำเงินกับขาวนะครับ ก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นพัดลมนะครับผมพัดลมหรือแพนนะครับ ขันเข้าไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น ถัดจากแพนมาหรือถัดจากพัดลมมาก็เป็น ลายนะครับผม 1 2 3 4เป็นลายนะครับขา4เป็นลายครับผม ครับผมตัวนี้จะเป็นคอมนะครับผมสายเส้นแดงนะครับเป็นคอมนะ คอมครับผมใส่เข้าไปเลยถัดจากลายมานะครับ ตัวนี้จะเป็น neutral นะครับผม neutral ต้องเข้าตัวนี้นะครับเข้าร่วมกับ น้ำเงินน้ำตาลน้ำตาลเหลืองนะครับผมเข้าร่วมกันนะครับ โอเคครับผม ครับผมตัวนี้เป็นกล่องโมดูลนะครับโมดูลก็ ต่อลายเข้าเลยนะครับนี่จะเป็นลายนะครับเสียบเข้าไปเลย ครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เป็น neutral ครับผมขอโทษครับพูดผิดนะครับผมครับผมพูดผิด เป็น neutral นะครับผมตัวนี้ขาวจะเป็นลายนะครับเสียบเข้าขาที่ถัดมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ครับผมขออภัยนะครับผมช่างแหวงรีบเร่งไปหน่อยพูดผิดนะครับผม ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น พัดลมคอยร้อนนะครับผม จะเข้ากล่องโมดูลแล้วก็ออกมาสายสีแดงนี้นะครับผมอันนี้เก็บสายเรียบร้อยนะครับ โอ้ยผ้าเทป นี่ครับ โอเค ส่วนตัวนี้จะเป็น neutral นะครับผมสาย neutral ไม่ใช่ครับสายกาวครับผม <laughs> ก็ยึดไปที่กาวเลยนะครับ อยู่กล่องโมดูลนะครับผม หาขั้วกาวให้เจอนะครับ ครับผมอยู่ตรงกลางอยู่ด้านบนนะครับ ครับเข้าไปเลย จะหาตำแหน่งไหนเนาะตัวนี้เนาะ ถึงไหมนี่ มันจะดึง เลย ลากสายครับผม ร่วมด้วยกันเลยครับผม ครับผมตัวนี้จะเป็น LED นะครับผมไฟแสงสว่างก็เข้าไปลายเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอมนะครับผมสำหรับเซ็นเซอร์คอยร้อนนะครับผม ก็ กดออกเลยนะครับ มาจุดที่ คอยเย็นคอยร้อนเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ลงด้านล่างนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวนี้ จะเป็นลมหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> แต่ที่แน่ๆต้องลงใต้นะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับ ครับเสียบช็อคเก็ตเข้า คอมพิวเตอร์เลยนะครับเสียบเข้านะครับ โอเคครับผมตัวนี้จะเป็นสายดินนะครับผมสาย ดินหรือสายกาวนะครับเสียบเข้าไปให้แน่นๆนะครับ ฝานี่ผมจะปิดด้านปิดทีหลังนะครับผมฝาตัวนี้ลองเครื่องก่อนนะครับผมลองตู้ก่อน ทดสอบเลยนะครับผม
มันยังสิไปเย็นไว้ปานนั้น
พัดลมทำงานแล้วนะครับ ไฟกล่องโมดูลเข้าแล้วครับผม จะมีไฟ standby ขึ้นอยู่สีเขียวๆนะครับผมกระพริบกระพริบอยู่นะครับหายไปแล้วนะครับผมเสียบครั้งแรกจะกระพริบอยู่นะครับ นะครับผมกระพริบแล้วนะครับ สังเกตนะครับผมไฟ ครับผมจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับกระพริบ สังเกตดูนะครับ อยู่จุดนี้นะครับสังเกต ครับผมโอเคนะครับ